หนุ่มกรรชัยออกจากตีท้ายครัวชี้แจงมีปัญหาอะไรกัน เป็นอีกหนึ่งพิธีกรชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทยอย่างหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอย หากใครได้ติดตามจะเห็นว่าพี่หนุ่มนั้นมีรายการหลายรายการมากๆ ทำหน้าที่หลายอย่างจนเป็นที่รู้จักของทุกๆคนทั้งประเทศ จนกระทั่งล่าสุดมีข่าวว่าพี่หนุ่มออกจากรายการตีท้ายครัว หลายคนนั้นก็อยากรู้สาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วพี่หนุ่มและเพื่อนๆในรายการนั้นไม่มีปัญหาอะไรกัน พี่หนุ่มนั้นพูดเสมอว่าถ้ามีเวลาก็อยากทำทั้งหมดทั้งมวลสาเหตุก็คือ งานพี่หนุ่มนั้นเยอะมากๆ ตอนนี้พี่หนุ่มนั้นไปทางสายข่าว ต้องหาข้อมูลโน่นนั่นนี่ งานหนักขึ้นก็เลยต้องออกยืนยันว่ารักกันดีไม่มีปัญหาอะไรกัน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ